มีคนไม่ติดอยู่คนนึงครับอายุ60แกก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณหมอ แกยอมติดโควิด แกจะอยู่ดูแล คนแก่และเด็ก สุดท้ายโคตาย ผมไม่รู้ทีหลัง ตาย ไม่อยากให้ตายเลย เราอยู่บ้านนอกเราจะทำเต็มที่นะครับเราเปิดโรงพยาบาลสนามจนนะมี 40-60 เตียงเนาะเราเปิดโรงพยาบาลสนามจนได้ 1,500 เตียง แต่เราทำได้อำเภอเรากรุงเทพเรามีปัญญาก็แค่มาช่วยตรวจ ATK คือผมคิดว่าวันนั้นเป็นวันที่เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิต แต่โอเคละไม่เป็นไรโดน ตรวจสอบบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่จุ้ยสุขุเลี้ยงครับ ไปเยี่ยมผมที่หาดใหญ่ พี่จุ้ยพูดประโยคนึงที่สำคัญที่สุด ผมเป็นข้าราชการ ผมกินเงินเดือนประชาชน หมอกินเงินเดือนประชาชนหมอกินเงินเดือนพวกผมอยู่ต้องถูกตรวจสอบได้ ผมบอกถูกต้องเลยโอเคเลยต้องถูกตรวจสอบได้งั้นยินดีมาตรวจสอบ ซื้อของแพงไหมใช้เงินหลวงคุ้มค่าไหม ขี้โกงไหม เป็นทอนไหมตรวจสอบ แต่ว่าการตรวจสอบกับการกลั่นแกล้งมันไม่เหมือนกัน ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับกับกำลังใจในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่สุดเลยเป็นพลังที่มีความหมายที่สุดในชีวิตจริงๆผมก็ไม่คิดว่าพลังความ ให้กำลังใจผมในทั้งประเทศจะมากมายขนาดนี้นะก็ขอบคุณทุกท่านครับความทรงจำที่ดีที่สุดนะและที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยนะครับ คือปฏิบัติการแพทย์ชนบทบุกรุกจริงๆนะครับ คือเราเป็นหมอเนาะ เราเห็นคนตายตายเยอะจริงๆนะ ไม่ใช่แค่ผมครับ เพื่อนๆเราด้วย แม่งตายกันอย่างนี้ได้ไงว่าที่กรุงเทพ โรงพยาบาลไม่มีเข้าไม่ได้ ทำไม่ได้บุกรุง เราก็ยกพวกกันมาบุกรุก บุกมาโดยที่ไม่รู้ว่า จะทำสำเร็จไหมนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปบุกหมู่บ้านชุมชนไหนนะตอนนั้น ATK จะมีไหม มีพอไหมด้วยนะ แต่พวกเรามากันแล้วไง นักธุรกิจช่วยเราเยอะมากนะครับ กลับมาถึงโรงแรม เฮ้ย มาจากไหนไม่รู้อาหารเย็นมาเป็นกล่อง มีตู้เย็นมาตั้งในโรงแรม โดยเราไม่ได้ร้องขออาหารมาเป็นกล่องกล่องกล่องเพราะตอนนั้นทุกคนต้องกินเป็นกล่อง เราก็เอากลับไปกินที่โรงแรมกัน กินในห้องพัก มีสตาฟที่มาร่วมบุกติดโควิด ติดแล้วยังกลับมาอีกในรอบหน้าโอ้ไม่น่าเชื่อเลย ตอนนั้นเราใส่แมส N95 มันไม่ได้เป็นแมสที่ใส่แล้ว ตอนนั้นเราก็กลัวโควิดเนาะเราไม่ได้ไม่กลัวนะเราต้องซีลเราสกอตเทป ผ่านสปอร์แปะรอบให้หายใจเฉพาะ ให้ลมมันเข้าผ่านหน้ากากกรองอากาศเท่านั้นนะ คือผมคิดว่าความทรงจำเหล่านี้ เป็นความทรงจำที่ ดีมากอ่ะผมแวะไป มีชาวบ้านมาบอกมีอาโกคนหนึ่งมาไม่ไหวอยู่นครปฐมวันนั้นผมแวะไปที่บ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่งในแถวๆนครปฐม อาโกมาไม่ไหวติดโควิด ไปดูนะโอเคสถานการณ์การตรวจมันคลี่คลายละผมก็แวะไป ATK ในบ้าน อาโกติดเด็ก4 ขวบติด แล้วทำไงไม่มีโรงพยาบาล ก็ มีคนไม่ติดอยู่คนหนึ่งครับอายุ60แกก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณหมอ แกยอมติดโควิด แกจะอยู่ดูแล คนแก่และเด็ก สุดท้ายโกตาย ผมไม่รู้ทีหลัง ตาย ไม่อยากให้ตายเลย เราอยู่บ้านนอกเราจะทำเต็มที่นะครับเราเปิดโรงพยาบาลสนามชนะมี 40-60 เตียงเนาะเราเปิดโรงพยาบาลสนามจนได้ 1,500 เตียง แต่เราทำได้อำเภอเรากรุงเทพเรามีปัญญาก็แค่มาช่วยตรวจ ATK คือผมคิดว่าวันนั้นเป็นวันที่เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิต แต่โอเคละไม่เป็นไรโดน ตรวจสอบบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่จุ้ยสุขุเลี้ยงครับ ไปเยี่ยมผมที่หาดใหญ่ พี่จุ้ยพูดประโยคนึงที่สำคัญที่สุด ผมเป็นข้าราชการ ผมกินเงินเดือนประชาชน หมอกินเงินเดือนประชาชนหมอกินเงินเดือนพวกผมอยู่ต้องถูกตรวจสอบได้ ผมบอกถูกต้องเลยโอเคเลยต้องถูกตรวจสอบได้งั้นยินดีมาตรวจสอบ ซื้อของแพงไหมใช้เงินหลวงคุ้มค่าไหมขี้โกงไหม เป็นทอนไหมตรวจสอบ แต่ว่าการตรวจสอบกับการกลั่นแกล้งมันไม่เหมือนกัน